สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนพบๆกับช่องเขยหล่าคือเก่ามาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อถ้าจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่กับน้องดำเดี๋ยวเดี๋ยวดำอ่า
มาผับเจี้ยเด้อ ไป สบายดีป่ะลูกอยู่กูทุกคนจะมองจะบอน
มื้อนี้น้องดำเพิ่นเลิกแต่โรงเรียนแล้วเพิ่นก็มาหาพี่น้องมาแวะมาเล่นนำตั้งแต่ตอนเที่ยงเจ้าบ่ได้เข้าตอนแลงบ่
บ่ได้ข่าว
อ่ามื้อนี้เจ้าเรียนภาษาหยัง
อืมภาษาลาวกับคณิตศาสตร์
เอ่อภาษาลาวกับเลขเนาะ
เอาสิมาผับที่ให้ป้าลุงเบิ่ง
คณิตศาสตร์ก็คือเรียน น้องดำว่าสิมาพับเจี้ยให้ป้าลุงเบิ่งนะพับหยังแหน่
ไม่มันถัดเขาเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวถ้ารุ่นไปนำกันว่าน้องดำสิพับหยังแหน่เจ้าสินั่งพับอยู่เทิงพุ
ค่ะ นั่งพับอยู่นี่แหละ
อ่าจัดไปซะเพิ่นสินั่งพับอยู่ในรถเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ลงฮอดรถโอ้มันบ่เสียดายกระดาษบ่
บ่ใช่ได้คือเก่า
เออเอาเอาใบเดียวนั่นแหละพับแต่แล้วกับพื้นบ่หรือพับแล้วฉีกใหม่
ผับหรือสีใหม่
ฮะจัดไปซะน้องดำสิมาพับกระดาษให้เบิ่งพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันว่าสิเป็นหยังเนาะ
เนี่ยถารุ่นถาส้มมัน
ถ้ารุ่นบ่บอกก่อนบอกว่าอิหยัง
บ่บอก
ถ้ารุ่นอย่างเดียว
ถารุ่นอย่างเดียว
เลี้ยวมาดูอ้าวถ้ารุ่นพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเพิ่นก็ใช้พับแนวใดก่อนอื่นนะให้ป้าลุงเบิ่งก่อน
พับเข้าแบบนี้ก่อน
เออ
นี่ก็เป็นแบบนี้ก็เป็นคอง
เออ เออ
แล้วก็มาหับแบบนี้
เบิ่งไปนำกันพี่น้องน้องดำสิพับหยังให้เบิ่งเนาะเพิ่นว่าพับเป็นหลายอย่างอยู่แต่ว่ามาลุ้นกันเลยว่าสิเป็นหยังแหน่
เป็นสองอันคอง
อ่าข้องหน่อยสองอัน
แล้วก็ แล้วก็มาพับแบบนี้เอ้ยลมกับปิวพับก่อนอื่นให้ทารุ่นบอกบ่บอก
บ่บอกเนาะ
ทารุ่น
ถ้ารุ่นมาเบิ่งต่อพี่น้องโอ้ลมแฮง
ลมลมลมพับก็ได้ง่าย
เนาะอุปสรรคในการพับกระดาษของน้องดำ
ปรับเป็นหลายๆลำก่อน
ได้หลายลำแย่เฮ็ดหยังอะน่ะ
เนี่ยให้มันเป็นอันนั้นเด้
ให้มันเป็นรูปเป็นร่างบ่
เป็นรูปเป็นร่างมา ก่อนอื่นก็พับแบบหนึ่งแล้วก็มาพับแบบนี้ ว่าจะจะเป็นอะไร
ก่อนอื่นนะพับแนวนี้แล้วมาเป็นแนวนี้บ่
พับแบบนี้
เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยแต่เฮาบอกไว้ก่อนว่าเขยหล่านี่พับบ่เป็น
เอ้ย
เฮานี่พับบ่เป็นแต่น้องดำเพิ่นก็สิมาพับให้เบิ่งเนาะเบิ่งความสามารถของน้องดำว่าสิออกมาเป็นอิหยังป้าลุงสิพับเป็นคือน้องดำบ่
เอาผัก
ฮ้วยคันในนี้สิเป็นจรวดเฮาว่า
บ่แม่น
อ้าวบ่แม่นพี่น้องบ่แม่นจรวด
จรวดก็แบบหนึ่งเฮาสิพับให้เบิ่งเด้จรวด
อ่าจรวดก็พับเป็นบ่
เป็น
เออ
เป็นเบิด
เป็นหมด
นกก็พับเป็น
อ้าวคือบอกแล้วเจ้าว่าเป็นนกก็บ่จักอันนี้
บ่แม่น
เอ้านกก็พับเป็นแต่อันนี้บ่แม่นว่าซั่นเอาเบิ่งแม่นลงหรือบ่จัก
บ่ลง
อืมใกล้สิแล้วแล้วบ่
ใกล้แล้วยังอันเดียว
อ่า ยังอันเดียวพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
นี่คือแบบนี้เด็ด
อ่า
คือการหัวใจ
พับหัวใจบ่นี่
เด้
อ่าโอ้ยพับหัวใจสุดท้ายก็ลุ้นออกมายังบ่แล้วซ้ำยังบ่แม่นพี่น้องให้แล้วก่อนจังเบิ่ง
จะ
น้องดำว่าหัวใจแม่นอยู่บ่หัวใจคือสิเป็นสี่เหลี่ยมก็ดอก
สี่เหลี่ยมยังบ่ทันได้แล้ว
อ๋อ
จังหน่อยนี่นี่นี่กำลังสิเป็นกำลังสิเป็นอ่ะ
จักหน่อยบ่ แล้วแหละ
ยังอยู่ตัดเป็น
เอา ไวๆป้าลุงอยากเบิ่งเลย
<laughs> ไม่ปรับไว้บ่ได้แล้ว
บ่คันไวนี่มันสิขี้ร้ายเนาะ
ขี้ละ
ใจเย็นๆซะไผสอนให้พับนี่
พับเอง
ครูบ่
เฮียน เฮียนพับเอง
เรียนพับเบิ่งมาแต่ไสอยู่
แล้วแล้วป้าลุงเอ้ย้
โอ แล้วแล้วเอาเรียกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเอาหนึ่งผ่านไป
หนึ่งพัน
เก็บไว้เก็บในเก็บไว้ก่อนเออ
หนึ่งพัน
นี่พี่น้องก็คือหัวใจเนาะ
พี่พี่ปีนขวางดิ
พี่ข้างพี่บ่นี่พี่น้องก็หัวใจต่อไปสิเป็นหยังไว้ไว้
เป็นนกเป็นนกเห็นแล้วได้บ่มีไม้มาถัก
ต่อมาพี่น้อง จากน้ำเจ้าแล้วข่อยก็บ่จากน้ำเจ้าแล้วข่อยพับบ่เป็น
เออหูแล้วหูแล้วหูแล้ว
อืมโอ้ตอนแรกนี่สิพับคือกันอีกบ่
พับนก
บ้านนี้สิพับนกพี่น้องเอ้ยตะกี้ผ่านไปคือหัวใจเนาะ
บ่คือนก
หัวใจของน้องดำผู้ใดอยากได้กดแชร์มาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดคอมเมนต์มาว่าใครอยากได้หัวใจของน้องดำนี่คือหัวใจของเพิ่น นี่พี่น้องหัวใจหัวใจหัวใจน้องดำอ้าวต่อไปคือนกเพิ่นว่า
นกตะกี้พับซ่า
คันอยากได้นกก็
พับจรวดก่อนนะ
คอมเมนต์มาคือกัน
พับจรวดก่อนปะลุงเนาะ
พับจรวดก่อนบ่จรวดนี่ข้อยก็พับเป็น
จะพับแบบใดเป็น
แบบจรวดนี่แหละ
เออจรวดนั่นบ่คือเฮาจะพับมัน
เออยังเจ้านี่พับแล้วแล้วเจิดเลยเด้อมันสิไปบ่จรวดเจ้านี่หรือว่าจรวดเจ้านี่ขี่ได้บ่
เฮาเฮ็ด ยังบ่ได้
เอ้าคือบ่พับตัวขี่ได้โลด
นี่เจ้าน่ะพับบ่เฮาบ่ได้ดอก
อ่าใช้เจ้าเฮ็ดแบบไหนเออเอาเฮ็ดไปปึ๊บปึ๊บเพิ่นว่าเฮาพับคือเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็บ่ได้ยอมห้อยจรวดตัวคือหัวปุก็ดอก
พอปูแล้วมันถึงไป
มันสิขึ้นอยู่บ่เว้ย
ขึ้นพับ
อ่าหักปีกมันออกมาบัดนี้
เฮาบ่มีแบบมันถัด
เออใช้ยิงเบิ่งยิงมาก่อนยิงมาก่อนจับจับปินหนามันมาเอออย่าตีงปินออกมาทางนี้อีกหน่อยนึงโอเคแล้วแล้วอ่ะเจิดเบิ่งจรวดนี่เขาเจิดเบิ่งเลยโอ้ยจรวดบ่ขึ้น
คือ ขึ้นเขาจัดแบบนี้สิจัด
เอาซัดชัดจังมาภาพให้ป้าลุงเบิ่งมาอีกภาพยังเป็นนี่ภาพมาโอ้ยมา
ลมส่งอ่ะ
เมื่อเราจังไปเก็บ
ผมมีแบบมันถัดนะ
อืม
ยอดสิเล่นที่เกมนี้ยืมเขา
อืมเพิ่นสิพับไม้บรรทัดพี่น้องเอ้ยเป็นนักเรียนก็บ่มีไม้บรรทัดไม้บรรทัดอันละจักบาท
สิบบาท
เนี่ยคือบ่ซื้อ
บ่มีเงิน
โอ้ยดำไม้บรรทัดสิบบาทเว้ย
เงินเบิด เงิน
เงินหมดเอาไปซื้อปืนมาเลย
ซื้อปืนเบิด
โอ้โหอะในเมื่อเจ้าเอาเงินไปซื้อปืนเจ้าบ่ซื้อไม้บรรทัดเจ้าก็พับเอา
พับอะไรมันจะง่าย
อืม
จังบ่เสียเงิน
อันนี้ก็คือพับพับนกบ่
พับนก
พับนกพี่น้อง
พับนกแบบหลัดเอา
แบบลัดเอาอีก
หลัด
เป็นหยังคือบ่ทางโค้งโลด
ผู้ให้ผู้พาพับแบบนี้
อืม
เป็นไรพับหลัดเข้าแบบมันจังไว้เอาไปจกสลากได้มาเก้าไปจกสลาก
จกสลากเอาหยัง
คู่ให้จบเอาคะแนน
เออ
เขาได้มาเก้ากับมาสี่
โอ้ก็ได้น้อยเลยมัน
เลยก็เลิกนำตัวคู่จะบัตเขาได้มากันเก้าได้มาแปดนะ
โตคือบ่จกเอาหมากสิบคือเขาน่ะ
มาคลิปมาคลิปมีสี่หมากมันก็มีสี่หมาก
หมากสี่คือไปจกเอาเฮ็ดหยัง มันก็บ่ได้ขึ้นห้องแล้วคะแนนก็จกเอา
ได้ขึ้น
ได้ขึ้นบ่
คะแนนบ่ตก ผู้อื่นนี่ก็
เอ้า มื้ออื่นนี่วันเสาร์บ่ได้ไปโรงเรียน
ผู้อื่นก็เฮียนแล้วเลยสิ
เอาวันเสาร์
เออก็เฮียนเฮียนเฮียน
เออ
ครูสิเซ็ง
เออ
ให้อยู่บ่บ่ได้เลือกเฮา
เอาบอกป้าลุงเบิ่งอิหยังแน่นี่
พับนก
พับนกบ่
พับ
เบิ่งนำกัน
เหลือเลยเด้อ
เบิ่งนำกันพี่น้อง คันสมมุติไผอยากพับว่า คันไผอยากพับก็เบิ่งน้องดำสอนไปเลยนี่ มีหมากหัวใจ แล้วก็จรวดหรือว่าเครื่องบินเนาะ
จรวดป้าลุงก็พับเป็น
จรวดคันเว้าก็เครื่องบินนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็อันนี้คือนกนกกระปีก
อันนี้ก็เริ่มพับปีกมันแล้วนี่
เออเริ่มพับปีกแล้ว
มาทาง เริ่มปีกแล้ว
อันนั้นคือไม้บรรทัด
เปล่าเฮา
ไม้บรรทัดยัดเข้าไปไว้ก่อน
ได้อย่างหนึ่งแล้วปีก ยังยังขาดหนึ่ง กุหลาบกับผับเป็นอยู่หักลืมจ้ะ
เอาคันลืมแสดงว่าบ่เป็น คันเป็นไผสิลืม
เดี๋ยวเราจะไปเฮียนผับใหม่กุหลาบ
อืม
เมื่อหน้าจะกินมาผับในเบื้องใหม่
อืมไปเรียนก่อนบ่
ไปเฮียนก่อน
พับเสือพับช้างนำเด้อ คันไปเรียนน่ะ
ครูบ่มีครูบ่ได้พาเต้นครูบ่ได้พา
อ่า ก็พับเองเจ้านี่แหล้ว
เอ้ยไม่ได้พาเป็น
อ้าวก็เข้าไปเบิ่งโทรศัพท์น่ะเด้
เบิ่งนี่ได้ เฮาบ่มีโทรศัพท์
ก็เบิ่งข้างอ้ายโตโตค่ะ
บ่ให้เอิ้นบ่ให้เบิ่ง
อ้าว
เป็นธุระของ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ใช้นกตัวน่ะ
ยังบ่ทันได้แล้ว
มันจะคือ เหืออันเหือแตกกลางก็ดอก
เออเฮือนี่เฮาก็พับเป็น
เออพับให้เบิ่งพร้อม อันนี้คือนกเนาะ
เจ้าก็พับเป็น เดี๋ยว
คลิปนี้อาจสิบ่มีสาระต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขอโทษขออภัยหลายๆเนาะคลิปนี้บ่มีสาระแค่อยากให้น้องดำพับให้เบิ่งนั่นนะ
ว่าจะพับเป็นไหม
แล้วล่ะบ่เฮ้ย
กำลังกำลัง
นกเจ้าคือช้าแท้
พับถ้าพับอยู่ในห้องนะประมาณนั้น
สองชั่วโมง
นาทีหนึ่ง
แน่นี่คือเฮิงแท้
ถ้าพับอยู่ในห้องพับไว้พับ พับที่สะ
คือบ่พับไวๆโลด
งานกับบ่งามจ้ะ
บ่ต้องให้มันงามก็ได้
ยังพับมันก็ปีกยังบ่แล้ว ปับกบปีกมัน
อืม
มันบ่อยากซ้ำกันไหนมันผัดกับปีกบ่ได้ มัดหาควายมัดมัดหา กำลังสิแล้ว เอาปีกขึ้นมาไป เอาปีกขึ้นมาไป
อยู่ไสอยู่ใส่หัวอยู่ใส่หางมันดำ
มันจะได้ฝาก แล้ว
แล้วเลยนะ ใส่หัวมันน่ะ
มันบ่ทันได้แต้ม ต้อง
ทางใดทางใดก็บอกป้าลุงโลดทางใดหัว เดี๋ยวมาเบิ่ง แล้วล่ะบ่
หัวมันก็เจียกับบ่เซิงได้
กะยาเลี้ยวมาก่อนจึงมาเบิ่งก่อน ตัวผู้เจ้าจับนี่บ่หัวมันน่ะ
หัวเป็นแบบ
เออ ปีนปีนเออปีนอันนี้แหละปีนมา
เดี๋ยว มีความ หางมัน
อันนี้ก็คือนกน้องดำพี่น้อง
นก
อ่าต่อไป
ต่อไป
คือ
คือคือคือ คือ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 เรือ
อ่าเออ เป็นอันสุดท้ายบ่ เพราะว่าดอกกุหลาบก็สิไปเฮียนมาอีกว่าซั่น
เนาะ นี่เป็นผักแบบนี้ ลืมไป
เพิ่นพับมีรูปหัวใจมีจรวดหรือว่าเครื่องบินพี่น้องแล้วก็นก บัดนี้สิพับเรือ
ก่อนอื่น
เรือพี่น้องมัน
เรืออันนี้
เรือนี่เอาสองใบเลย
สองใบอย่างเงี้ย
จะง่ายเนาะ
ใบเดียวเผื่อสิพับเครื่องอีก
<laughs> สองใบรวมจังสบาย น้องดำ ใบเดียวพอสิพับเครื่องว่าซั่น คือเขยหล่านี่พับบ่เป็น พับเป็นแต่จรวด
โอ้ยจะเหลือกันนี้
ก็นั่นแหละจังว่ามัน
เจ้าลืม
คันแนวอื่นนะพับบ่เป็นบ่เคยพับตอนเรียนหนังสือก็ แม่ครูบ่ได้
มีแต่ครูบอกเฮาทุ่มเฮาได้
สอน
มีแต่ครูบอกทุ่มเฮาได้
ไว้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 เป็นอะไร
กำลัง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  ผับเผ็ดบ่
ผัดเผ็ด
เผ็ดบ่
ผัดเผ็ดมันก็แซ่บแล้วเว้ย เอามากินกับข้าวเจ้าโอ้ยแซ่บคือหยัง
กำลังกว่าลุง กำลังกำลังเอาสองอันกับพ่อ
เรียบร้อย
ยังบ่เรียบร้อย
เอ้า
ยังอีกข้างหนึ่ง
คือเอาหลายพับก็ดอ
จังน้อย จังใหญ่
เรียบร้อย บ่
เรียบร้อย
ห้อยคือหมุนเลย
นี่
เออใช้ มาเบิ่งดู
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งไปเบิ่งมาอยู่คือเห็ดปวก โอ้ยมันสิหมุนหมดเลยนะ
โอ้ยมันปีกปีกมันฟื้อ ปีก พับเรือ
แล้วแล้วพี่น้องนี่เรือน้องดำ สุดท้ายมีจักอัน
หนึ่ง
หนึ่งเรือ
สอง
สองนก
สามกับหัวใจ
สามหัวใจหมุนแล้ว
ยังบ่มุน
แล้วก็สี่จรวด
สี่จะ
ถือว่าจบในการน้องดำพับ
เมื่อนาสิพับดอกกุหลาบให้เบิ่ง
มื้อหน้าพักดอกกุหลาบเนาะคันป้าลุงอยากเบิ่งเนาะ
คันป้าลุงอยากเบิ่ง
โอเคขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อป้าลุงพ้อกันคลิปหน้าสบายดี